สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ 3 กันยายน 2021 กันอีกครั้งนะครับ ไม่มีมนุษย์คนใดในโลกอยากทำบาปทำชั่ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งคริสเตียนที่บังเกิดใหม่แล้วในพระคริสต์จริงหรือไม่ มนุษย์ทุกคนเกิดมาเป็นทาสของความบาป ถูกบังคับให้ทำบาป และได้รับผลตอบแทน คือความตาย คือความทุกข์กาย ทุกข์ใจ ความกลัวถูกพิพากษาลงโทษ ให้อยู่ในบึงไฟนิรันดร์ พระเยซูมาช่วยมนุษย์ให้เป็นอิสระจากการเป็นทาสของความบาป กลายมาเป็นลูกของพระเจ้า ได้รับความรัก การสอน ฝึกฝน และเชื่อฟังด้วยความเต็มใจให้ทำดี ทำความชอบธรรม และได้ผลตอบแทนคือชีวิตนิรันดร์ คือความสุขกาย สุขใจ และความชื่นชมยินดี ความหวังในการอยู่กับพระเจ้าในสวรรคสถานนิรันดร์ ในพระธรรมโรมบทที่ 6 ข้อที่ 16 ถึง 23 ได้บอกว่า ท่านไม่รู้หรือว่าเมื่อท่านยอมตัวเชื่อฟังเยี่ยงทาสต่อผู้ใด ท่านก็เป็นทาสของผู้ที่ท่านเชื่อฟังนั้น ไม่ว่าท่านจะเป็นทาสของบาป ซึ่งนำไปสู่ความตาย หรือเป็นทาสของการเชื่อฟัง ซึ่งนำไปสู่ความชอบธรรมก็ตาม แต่ขอบคุณพระเจ้าที่แม้ท่านเคยเป็นทาสของบาป ท่านก็เชื่อฟังคำสอน ซึ่งทรงมอบหมายแก่ท่านนั้นอย่างสุดใจ ท่านได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระจากบาป และได้กลายเป็นทาสของความชอบธรรมแล้ว ข้าพเจ้าพูดเช่นนี้ตามประสามนุษย์ ก็เพราะท่านอ่อนแอตามปกติวิสัยของท่าน เมื่อก่อนท่านเคยให้ส่วนต่างๆในกายของท่านเป็นทาสของความโสโครก และความชั่วร้ายที่เพิ่มขึ้นไม่สิ้นสุดอย่างไร บัดนี้ก็จงให้ส่วนต่างๆนั้นเป็นทาสของความชอบธรรม ซึ่งนำมาสู่ความบริสุทธิ์อย่างนั้น เมื่อท่านเป็นทาสของบาป ท่านก็ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของความชอบธรรม ครั้งนั้นท่านได้เก็บเกี่ยวประโยชน์อะไรจากสิ่งเหล่านั้น ซึ่งบัดนี้ท่านก็ละอายแก่ใจ ผลลัพธ์ของสิ่งเหล่านั้นคือความตาย แต่บัดนี้ท่านเป็นอิสระจากบาป และได้กลายมาเป็นทาสของพระเจ้าแล้ว ประโยชน์ที่ท่านได้เก็บเกี่ยวนำไปสู่ความบริสุทธิ์ และผลลัพธ์คือชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าค่าตอบแทนที่ได้จากบาปคือความตาย แต่ของขวัญจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาที่รัก ขอบคุณพระองค์ที่ยอมรับเรากลับมาหาพระองค์ ให้ชีวิตใหม่ที่หลุดพ้นจากการเป็นทาสของบาป ที่นำไปสู่ความตายนิรันดร์ มีอิสระ มีสันติสุข มีชีวิตนิรันดร์กับพระองค์ในสวรรคสถาน ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน